โอเคครับ มาดูกันต่อในเรื่องของคำถามที่เกี่ยวกับเรื่องของอาชีพนะครับ What do you do อย่างที่ผมเคยกล่าวไว้แล้วในช่วงแรกว่าต้องระวังให้ดีระหว่าง how are you นะครับ how do you do และก็ what do you do นะถ้าเป็น what do you do เนี่ยจะถามเกี่ยวกับเรื่องของอาชีพ ซึ่งการตอบสามารถตอบได้ สอง แบบครับ I am a ตามด้วยคำที่ระบุอาชีพ I'm a teacher I'm a dentist นะครับก็คือเป็นเป็นเป็นครูนะครับหรือเป็นทันตแพทย์ หรือการตอบอาจใช้การบอกของลักษณะของการทำงานว่าทำงานอย่างไรหรือที่ไหนนะครับ ซึ่งก็จะไปสรุปอ้างเองว่าน่าจะหมายถึงงานในตำแหน่งอะไรนะ I work at Sambo Company นะครับหรือ I sing at Baranto Cafe นะซึ่ง I sing เนี่ยหมายว่าร้องเพลงอยู่ก็แสดงว่าเป็น singer เหมือนผมบอกว่า I teach at W R U T I นะครับก็คือผมสอนอยู่ที่นั่นคือผมเป็นครูนั่นเอง ถัดมานะครับ What is your favorite อย่างที่ผมบอกครับอะไรที่ถามเกี่ยวกับความชื่นชอบนะโดยไม่ใช่เกี่ยวกับบุคคล เป็นความชื่นชอบต่อบางสิ่งบางอย่าง ตามด้วยประเด็นที่เราอยากจะจับด้านท้ายก็คือเป็นคำที่ระบุ เช่น uh, what's your favorite movie นะครับชอบอะไร I love Star Wars นะครับ I love ก็ได้ I like ก็ได้นะครับหรืออาจจะย้อนเป็น my favorite movie is ก็ได้นะครับ What's your favorite food นะอาหารที่คุณชื่นชอบคืออะไร I like beef steak นะครับชอบสเต็กเนื้อนะ What's your favorite sport นะครับกีฬาที่คุณชื่นชอบคืออะไร I love watching soccer games นะครับเกมส่วนนี้ไม่ใช่หมายถึงเป็นเกมที่เราเล่นเป็นคอนโซลเกมหรือเป็นกระดานเกม แต่หมายว่าเป็นการแข่งขันนะครับก็คือชอบดูไม่ได้ชอบเล่นนั่นเองนะครับถัดมาบางครั้งความชื่นชอบอาจจะไม่ใช่แค่เป็นสิ่งของหรือเป็นบางกิจกรรม แต่หมายถึงเป็นคนได้ด้วยนะครับก็คือเปลี่ยนรูปแบบคำถามเป็น who Who is your favorite และตามด้วยสิ่งที่เราอยากจะทราบนะครับ Who is your favorite singer นะครับใครคือนักร้องที่คุณโปรดปรานหรือชื่นชอบ I like Bruno Mars นะครับ Who is your favorite star อาจจะเป็น movie star ก็ได้นะครับ หรือเจาะจงเพศไปก็เป็น actor นักแสดงชายนะครับ actress นักแสดงหญิงนะครับคำตอบก็ I like นะตัวนี้ก็เป็น I like Johnny Depp นะครับถัดมาการถามเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมในเวลาว่างนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่ใช้คำพูดคุยได้นะ What do you like to do in your free time หรือ What do you do in your free time ก็ได้นะครับทำอะไรในเวลาว่างนะ I love reading in the park นะครับชอบการอ่านหนังสือในสวนสาธารณะนะ I do knitting นะครับฉันชอบการเย็บนะเขาเรียกงานฝีมืองานถักนะครับ I love I play cross I play crossword นะคือเป็นการเล่นกระดานเกมกระดานที่เป็นตัวอักษรมาเรียงกันหรือเป็น Scrabble นั่นเองนะครับหลังจากนั้นเราสามารถถามคำถามในเชิงปลายปิดได้ด้วยนะครับ โดยการถามคำถามแบบนี้นะครับ จะตอบเป็นแค่ yes หรือ no ก็คือคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการสะสมสะสมบางสิ่งบางอย่างไหมนะครับ Do you collect collect คือคำกุญแจนะครับ เวลาสังเกตเวลาเอ่อประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของการสะสม สะสมสิ่งนู้นสิ่งนี้ไหมนะครับ เช่น do you collect coins นะครับคุณสะสมเหรียญไหมนะครับ Do you collect D V D นะครับ digital video disc ขนาดที่สะสมไหมหรืออาจจะอาจจะเป็นเป็น Blu-ray แล้วนะครับคำตอบก็คือ yes กับ no yes I have a big นะครับ a small collection จะได้เลยนะครับ no But I collect some toys นะคือบางครั้งถ้าไม่ได้สะสมสิ่งที่เขาถามนะก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับไม่ได้สะสมเหรียญแต่สะสมของเล่นนะครับหรืออาจจะเป็น no I don't collect anything ก็ได้ หรือ I collect nothing ก็ได้นะครับเป็นการปฏิเสธเชิงไม่มีกิจกรรมที่จะทำเป็นเรื่องของการสะสมเลยก็ใช้อย่างนั้นไปนะครับถัดมานะครับเราจะดูที่ตัวอย่างบ้างนะครับพันธรีนะครับกำลังพูดคุยกับนัชชาหลังจากที่ทำการประชุมองค์กรนักศึกษาเสร็จสิ้นนะครับพันธรีกล่าวขึ้นว่า allow me to introduce myself นะครับเป็นการเริ่มต้นนะก็อย่างที่ว่ายังไม่สนิทก็อาจจะเป็นทางการนิดนึงนะครับ I am Pantari นะครับ I'm the accounting student นะครับเป็นนักเรียนสายการบัญชี I'm a new member of the student organization นะครับเป็นสมาชิกใหม่ขององค์การนักศึกษานัชชาก็ตอบว่า how do you do นะครับก็คือเป็นยังไงบ้างนะครับหรือยินดีรู้จักนั่นเองนะครับ I'm นัชชา I'm an engineering student นะครับเป็นนักเรียนด้านวิศวกรรมศาสตร์นะครับ This is my second year in the organization เป็นปีที่ สอง แล้วที่อยู่ในองค์กรนี้ Where are you from? มาจากไหนเหรอนะครับ I'm from แม่สายเชียงรายนะครับก็เป็นการที่บอกทำลายกำแพงหรือ break the ice นะครับ Oh I'm from เชียงใหม่นะครับ I'm here to stay with my dad นะมาที่นี่เพื่อที่จะมาอยู่กับพ่อของฉันนัชชาก็ถามไป Do you like seeing movie? ชอบดูภาพยนตร์ไหมนะครับ Yes I see a lot of films a week เนี่ยดูภาพยนตร์หลายเรื่องมากในแต่ละสัปดาห์นัชชาถามต่ออีกครับ What do you like to do in your free time? ชอบทำอะไรในเวลาว่างเนี่ยอย่างที่บอกคำถามนี้อาจถามแบบย่อได้นะครับ What do you do in your free time ก็ได้นะครับคำตอบคือ I like going shopping ที่บอกครับ I like ตามด้วยกริยา ing นะ I like going I like seeing I like playing ได้หมดเลยนะอันนี้ going shopping คืออะไร การไปจับจ่ายซื้อของ and you นะครับ That's wonderful เยี่ยมมากเลย I like going shopping as well อย่างที่ผมบอกครับ as well มีความหมายเหมือนคำว่า too หรือเช่นกันนะ Shall we go out together this weekend? นะสุดสัปดาห์นี้เราไปด้วยกันไหมเนี่ย Of course แน่นอนนะครับ ก็เป็นตัวอย่างแรกของการทักทายจากเพื่อนใหม่นะครับ ถัดมาครับ รัตนพร is introducing วิลาสินี to วิไลลักษณ์นะครับ แนะนำบุคคลที่สามนะให้รู้จักกับเพื่อนใหม่ซึ่งเขาใช้คำว่า her new friend นั่นเองเพื่อนใหม่นะ After being introduced by รัตนพร วิลาสินี and วิไลลักษณ์ are having small talk นะครับหลังจากที่ได้รับการแนะนำแล้วก็คุยกันนะครับ Where are you from? วิไลลักษณ์มาจากไหน I'm from สระบุรี I'm here to take care my aunt ครับมาที่นี่เพื่อมาดูแลคุณป้าของฉันนะครับ What do you do in the free time? นะครับคุณทำอะไรในเวลาว่าง I love watching movies อ่าเหมือนกันเลยนะครับตอนนี้เป็นการเจาะจงลงไปที่ประเด็นของภาพยนตร์นะครับ Oh good. What's your favorite movie? นะชอบภาพยนตร์อะไรเหรอนะครับ I'm a big fan นะครับการบอก big fan คือเป็นแฟนตัวยงนะครับ I'm a big fan of Harry Potter. Really? I love Harry Potter too นะจริงเหรอ ฉันก็ชอบ Harry Potter ฉันรัก Harry Potter เหมือนกันนะครับ Who is your favorite superstar?
Who is your favorite superstar นะใครคือเป็นนักแสดงที่คุณชื่นชอบสุดนะ I like Emma Watson she's adorable นะฉันชอบ Emma Watson นะเพราะเธอน่ารักมาก I agree เห็นด้วยนะครับ Do you have any brothers or sisters นะครับมีพี่น้องไหม I am the only child ฉันเป็นลูกคนเดียวอะ And you และคุณล่ะ I have one sister she's a big fan of Harry Potter as well นะครับเป็นแฟนตัวยงของ Harry Potter เหมือนกัน That's great นะครับก็เป็นตัวอย่างที่ สอง ของการสนทนา และก็ break the ice นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นในส่วนของ reading นะครับก็คือการอ่านนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการแนะนำตัวเองนะครับซึ่งผมก็จะแปลให้เลยแล้วกันนะครับก็แต่อยากให้ไปฝึกอ่านในเวลาว่างเพื่อดูคำศัพท์ที่เขาใช้ในการพูดถึงเกี่ยวกับตัวเองนะครับ Morning นะครับสวัสดีตอนเช้าที่บอกครับไม่เป็นทางการใช้ morning เฉยๆ I am อุสามณีชัยรัตนานะ I'm from Phuket มาจากภูเก็ต I'm an accounting student นะครับเป็นนักศึกษาทางด้านการบัญชี I love watching movies in my free time นะครับชอบดูเวลาอ่าในเวลาว่างนะครับชอบดูภาพยนตร์ I love Thai food a lot and I have it every day นะครับชอบอาหารไทยมากเลย แล้วก็ทำทุกๆวันเลย I love shrimp spicy soup and grilled chicken นะครับ spicy soup ก็คือซุปที่มีรสจัด พอเป็นกุ้งก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองเนี่ย and grilled chicken grill คือการย่างนะครับไก่ย่างนั่นเอง I think they are really delicious นะครับเพราะว่าอร่อยมาก อร่อยจริงๆ and reasonably priced นะครับราคาก็สมเหตุสมผลด้วยนะ Traveling in Thailand is really fantastic นะครับการเที่ยวเที่ยวในประเทศไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันยอดเยี่ยมมากนะครับ I don't have to pay a lot for doing so นะไม่ต้องไปจ่ายอะไรมากมายในการทำสิ่งเหล่านี้ Moreover นะครับ doing outdoor activities here are wonderful นะครับการทำกิจกรรมนอกบ้านนอกสถานที่เนี่ยล้วนแต่เป็นความรู้สึกที่มันมันน่ามหัศจรรย์มากนะครับ The people here are lovely นะครับผู้คนที่นี่น่ารักทุกคนเลยนะครับ My favorite movie is Contact นะครับภาพยนตร์ชื่นชอบคือเรื่อง Contact My favorite sports are volleyball กีฬาที่ชื่นชอบนะครับก็คือ volleyball basketball and swimming นะอันสองตัวแรกไม่ต้องแปลนะครับ swimming นี่คือการว่ายน้ำ However อย่างไรก็ตามครับ I love watching the games more than playing them นะชอบที่จะไปดูการแข่งขันมากกว่าการไปเล่นเองนะ I'm collecting some antiques นะครับฉันกำลังทำการสะสมเกี่ยวกับสิ่งที่เป็นของเก่าของโบราณนะ It would be nice if you can recommend some to me นะจะเป็นสิ่งที่เยี่ยมมากถ้าคุณสามารถแนะนำฉันได้เผื่อไปเจอที่ไหนนั่นเอง แล้วก็ thank you นะครับก็เป็นการแนะนำตัวของอุสามณีและแนะนำมาสู่กิจกรรมที่คุณต้องไปเตรียมนะครับการแนะนำตัวเองนะครับเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่อุสามณีทำนะครับก็หลังจากนั้นก็ลองไปทำการแนะนำตัวเองในชั้นเรียนนะครับและนั่นมาสู่ practice four ครับแพ็กแบบฝึกที่ สี่ จากรูปแบบของการสนทนาในตัวอย่าง สอง ตัวนะครับก็จะมีคำถามและคำตอบให้จับคู่ว่าคำถามทางซ้ายมือกับคำตอบทางขวามือควรจะเป็นอะไรนะครับ เราทดสอบดูนะซึ่งนี้สามารถตรวจคำตอบได้จากตัวแบบฝึกใน อีบุ๊กนะครับ ถัดมานะครับ แบบฝึกหัดที่ ห้า คราวนี้ก็จะเป็นการเติมคำนะจะมีคำมาให้ข้างบนนะฮะคุณต้องไปดูบทสนทนาด้านล่างว่าโอเค การที่บุคคลเหล่านี้ สอง คนเขาคุยกันนะครับตั้งแต่การแนะนำตัวเองรวมไปถึงการสอบถามเกี่ยวกับกิจกรรมเวลาว่างและท้ายสุดนะครับเป็นการชวนทำกิจกรรมด้วยกันต่างๆนะครับจบท้ายด้วยการจากลาทำให้สมบูรณ์นะครับ ถัดมานะครับยังคงเป็นเรื่องของการฝึกฟังนะครับ ซึ่งจะให้คุณเข้าไปดูใน YouTube นะครับมี สอง หัวข้อนะครับเป็น British English in three minutes เป็นเรื่องของ Where are you from นะครับแล้วก็ What do you do for living นะครับก็เป็นเรื่องของการ สอบถาม ข้อมูลให้เขารู้จักเพื่อนมากขึ้น มีคำถามให้สอง สอง สอง สองส่วนสอง สองเซตนะครับก็คือเป็นเซตละ สอง ข้อก็ลองทำดูนะครับ และนั่นมาสู่กิจกรรมสุดท้ายนะครับ ก่อนการ post test ก็คือบทบาทสมมุตินะครับ ก็คือจากตารางตรงนี้นะครับ flow chart ตัวนี้นะครับให้ทำการแต่งบทสนทนาโดยการเริ่มต้นที่การทักทายนะครับ ตอบกับการทักทาย ถามเกี่ยวกับบ้านเกิดนะครับ ก็คือมาจากไหนนั่นเองตอบนะครับ หลังจากนั้นถามเกี่ยวกับกิจกรรมเวลาว่างตอบนะและทำการเพื่อนแนะนำเพื่อนใหม่ให้กับใครสักคนหนึ่งนะทำการตอบแนะนำเพื่อนใหม่ และท้ายสุดก็ทำการกล่าวลานะครับ แล้วก็ เตรียมการแสดงบทบาทสมมุตินี้นะครับในชั้นเรียนนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับก็ทำให้มันเป็น พัฒนา role play แบบที่มีความเป็นทางการมากขึ้น คือเปลี่ยนจากเดิมเป็นเพื่อน ก็กลายเป็นว่าให้คุณพูดคุยกับอาจารย์ของคุณแทน แล้วก็ไปทำการแสดงชั้นเรียนนะครับ และท้ายสุดครับก็คือมา post test ก็จะแบบทดสอบคล้ายๆกับ pre test ครับก็คือมีสถานการณ์หรือมีคำถามทางซ้ายมือให้ โดยคุณไปเลือกคำตอบที่เหมาะสมทางขวามือนะครับ หลังจากนั้นก็ลองไปตรวจสอบคำตอบในห้องเรียนออนไลน์ในส่วนของอตัว e-book นะครับ แล้วเราจะไปฝึกเพิ่มเติมกันในชั้นเรียนครับ แล้วพบกันครับ